ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจุกำลังจะไปทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ พอดีว่าจะหมดอายุเนาะก่อนจะเดินทางเดือนหน้า ก็เลยไปทำไว้ประมาณสักไม่เกินเดือนหนึ่งอ่ะจะได้เล่มใหม่จ้ะก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูไปทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ที่สถานทูตประจำกรุงเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์จ้า เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่เฮลซิงกิด้วยว่าณเวลาเนี้ยเมืองหลวงของฟินแลนด์เป็นยังไง
นี่ก็เป็นบรรยากาศของกรุงเฮลซิงกิณเวลานี้จ้ะทุกคน สังเกตว่าจะมืดมากเลย พอเข้าสู่หน้าหนาวอากาศก็จะประมาณอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนแทบจะไม่มีแสงแดดเลยในแต่ละวันน่ะ วันไหนมีแสงแดดคือแบบสวรรค์มาโปรดมากอะค่ะ วันนี้จูนัดเวลากับเจ้าหน้าที่ของสถานทูตมาทำพาสปอร์ตเล่มใหม่นะคะ พอดีว่าจะหมดอายุในเดือนมกราคมเนาะก็เกือบไปแล้วเกือบเจอแจ็คพอตพาสปอร์ตหมดอายุกลางคันเนาะแล้วตอนนี้จูก็มาถึงสถานทูตไทยประจำกรุงเฮลซิงกิแล้วค่ะทุกคน มองตรงไปจะเห็นธงชาติไทยอยู่ตรงนู้นนะคะ จะอยู่ติดกับสวนสาธารณะเล็กๆ ตรงนี้จ้ะแล้วก็จะอยู่ไม่ห่างเลยจากห้างสต็อกมัน ซึ่งเป็นห้างที่มีชื่อเสียงที่สุดในฟินแลนด์เนาะ แล้วตอนนี้จูก็อยู่หน้าประตูทางเข้าสถานทูตแล้วนะ เราจะต้องกดกริ่งเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เปิดประตูให้นะคะ ถึงจะเข้าไปข้างในได้นะ ตอนนี้จูก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ เราจะเดินขึ้นไปที่ชั้นสองตามบันไดนี้เลยค่ะ เลี้ยวซ้ายก็จะเห็นประตูทางเข้าสถานทูตแล้วจ้ะ นี่ก็จะเป็นภายในนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์ให้บริการจะอยู่ตรงนี้ แล้วใครมาทำเรื่องใดๆนั้นก็จะต้องเขียนคำร้อง หรือจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตกรอกมาจากบ้านก็ได้จ้ะสะดวกรวดเร็วนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าการจะมารับบริการใดๆจากสถานทูตต้องนัดเวลาล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ พอกรอกเอกสารเสร็จก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่นะคะ ตรวจแล้วถ้ามีการชำระเงินเนี่ยเราจะต้องชำระเข้าบัญชีของสถานทูตโดยตรง ก็คือจะต้องยืนทำธุรกรรมที่หน้าเคาน์เตอร์เลยอะค่ะ หมายความว่าเจ้าหน้าที่เขาจะไม่รับเงินสดเลยนะคะ พอทำธุรกรรมเสร็จก็แสดงให้เจ้าหน้าที่ดูว่าเราจ่ายแล้วนะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะออกใบเสร็จให้เราหน้าตาประมาณอย่างนี้นะคะ เพราะว่าตอนที่เราจะมารับหนังสือเดินทางอะหรือพาสปอร์ตเนี่ยมีสองอย่างคือให้ส่งไปตามที่อยู่ที่เราให้ไว้หรือเราจะมารับเองที่สถานทูตก็ได้ จูว่าเลือกมารับเองที่สถานทูตค่ะ แล้วเราก็จะมานั่งรอรับบริการตรงหน้าห้องตรงนี้จ้ะทุกคน ใช้เวลาแค่ประมาณคนละสิบห้านาทีเอง ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากจ้ะ ทีนี้เดี๋ยวจูจะพามาดูในเรื่องของการเตรียมเอกสารที่จะมาทำธุรกรรมกับสถานทูต ให้เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของสถานทูตไทยประจำกรุงเฮลซิงกิเลยนะคะ แล้วให้คลิกไปที่ขีดขีดด้านบนซ้ายมือตรงนั้นนะคะ แล้วก็ต่อมาที่คำว่าบริการ แล้วคลิกไปที่บริการฝ่ายกงสุล ก็จะมาเจอหน้านี้ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ก็จะเห็นบริการต่างๆที่สถานทูตให้บริการ แล้วเราก็เลือกหัวข้อได้เลย อย่างจูเนี่ยจูจะไปทำหนังสือเดินทาง จูก็จะคลิกเข้าไปในหนังสือเดินทางไทยนะคะ ตรงนี้ แล้วในหน้านี้ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับเอกสารเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งไว้อย่างละเอียดเลยนะคะ คือแต่ละคนเงื่อนไขจะไม่เหมือนกันนะ ก็ดูว่าเราอะอยู่ในเงื่อนไขไหน แล้วถ้ามีความสงสัยใดๆ อยากจะถามเจ้าหน้าที่โดยตรงเพิ่มเติม ก็จะมีเบอร์โทรนะคะ สามารถส่งข้อความไปถามเจ้าหน้าที่ได้ หรือจะส่งอีเมลไปก็ได้ค่ะ พอเลื่อนลงมาเราจะเจอลิงก์ของแบบฟอร์มนะ ตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะปริ้นออกมากรอกข้อมูลไปจากบ้านได้เลย ก็จะสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างที่จูบอกว่าในเรื่องของเอกสารเนี่ย แต่ละเคสจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ต้องดูจากที่นี่เลย เพราะว่าบางคนปกครองบุตรคนเดียว บางคนปกครองบุตรร่วมกัน หรือเด็กเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะ หรือยังไม่มีบัตรประชาชนตัวจริงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องดูข้อมูลโดยละเอียดจากเว็บไซต์นี้เลย แล้วลงมาด้านล่างสุดก็จะเป็นที่อยู่เบอร์โทร แล้วก็อีเมลนะคะของสถานทูตค่ะ เราเสร็จธุระจากสถานทูตกันก็เกือบๆเที่ยงแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะแวะทานข้าวเที่ยงที่นี่ก่อนก่อนที่จะกลับบ้านเนาะ ต้นไม้ณเวลานี้ก็จะเหลือแต่กิ่งก้านสาขาแล้วจ้ะทุกคน วันนี้เรามาทานบุฟเฟ่จ้า เป็นร้านอาหารของคนจีน แล้วอาหารแบบเยอะมากอะค่ะ แล้วน่าทานมากๆด้วยทุกคน แล้วจะตักอะไรก่อนดีอะทุกคน จี เค เขาก็จะกินแต่ซูชิเท่านั้น ส่วนอีแม่ก็จะรวมไปเลยจ้า <laughs> อิ่มแล้วไม่ใช่สิ จุกแล้ว <laughs> ก็เดินทางกลับบ้านจ้ะ เพราะว่าช่วงบ่ายจูจะต้องไปสอนภาษาไทยเด็กๆด้วยเนาะ ไม่ได้แวะช็อปตรงไหนเลยทุกคน ที่เห็นขวามือนี้ก็คือสถานีรถไฟฟ้าของเฮลซิงกินะคะ ก็คือเป็นสถานีใหญ่สถานีหลัก ถ้าเป็นที่กรุงเทพก็จะเป็นหัวลำโพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศกลางกรุงเฮลซิงกิจ้ะทุกคน อากาศก็จะมืดๆมัวๆประมาณนี้ละจ้ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะผ่านรัฐสภาของฟินแลนด์นะคะทุกคนซ้ายมือนี้เลยค่ะ อาคารนี้ก็คือเรียกว่าเป็นอาคารรัฐสภาของฟินแลนด์นะคะ ส่วนตึกทางด้านขวามือตรงนั้นจะเป็นห้องสมุดใหม่นะคะ ซึ่งอายุประมาณสัก ห้าหก ปีเนี่ยแหละ ใหญ่มากทุกคน และนี่ก็เป็น vlog สั้นๆที่จูเอามาฝากกันวันนี้จ้ะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มออกจากตัวเมืองเฮลซิงกิแล้วนะคะ ก็มุ่งหน้าสู่ยะละเวนปาบ้านของเรานะคะ แล้วก็พักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็ออกไปสอนภาษาไทยเด็กๆนะคะ ก็บรรยากาศเล็กๆน้อยๆในห้องเรียนค่ะ นี่เจ้าตัวแสบของโจ๊ะจิ๋วสุดแสบสุดในห้องจ้า
ไหนไอดีเลย
<laughs> ก็ขอบคุณกันเช่นเคยจากทุกคนสำหรับการรับชมแล้วก็ทุกการติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้จูด้วยนะคะ ขอลาไปพร้อมกับเจ้าตัวแสบของจูเลยแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ